สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของลุงมา ที่จะวิเคราะห์ ตัวเลขเลขท้าย2ตัวเลขท้าย2ตัว ครับเลขท้าย2ตัวคือ ของรัฐบาลนะครับของเลข2ตัวครับ ลุงมาใช้สถิติ เหมือนคลิปรางวัลที่1กันแหละใช้ตัวล่างแต่คราวนี้เราใช้ตัวล่างซึ่งตั้งแต่ปี63 16 กุมภาพันธ์ 63มันถึง16 กุมภาพันธ์ 64ก็ไล่ลงมา ที่มันเคยออกก็เอาพวกเนี้ย มา เช็คดูมาวิเคราะห์ดู มา analysis ดูนะครับเนี่ยที่มันออก9739ล่าสุดไอ้2งวดล่าสุดเนี่ยไอ้ตัวนี้เราก็จะมาเอาวิเคราะห์ไอ้2งวดล่าสุดเนี่ยครับ ซึ่ง ตัวนี้ลงมาก็ใช้เนี่ยฮะ9739นี่ฮะ ก็จะเป็น1กุมภาพันธ์16 กุมภาพันธ์ 64แล้วก็1มีนา เนี่ยซึ่งนี้เป็นการวิเคราะห์เลขท้าย ชุดแรกที่ลุงมาเอามาเกาะกลุ่มกันก็คือ เห็นไหม997 9739ก็ดูครับ97กับ39ตรงไหนมันดี97ไม่มี3นะกับ9 9 7 3 3 9 9 2ตัวมี7ก็มี2 8 4เห็นไหม97ใช่ไหมอันนี้ก็9เห็นไหมฮะ9 9 7 9 3เห็นไหมเป็นกลุ่มเลข97 93เห็นไหม ก็กลุ่มเลขมันจะเป็นกลุ่มเลขของมันอยู่มันจะเกาะช่วงระยะเวลาหนึ่ง เนี่ย970เห็นไหมฮะ970เนี่ย973ที่มันออกเนี่ย9739เดี๋ยวมันจะออกตัวไหน นะครับก็ดูเกาะกลุ่มมัน ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้เห็นไหม6 4 3 3 9 2 5 4 6เห็นไหม ไอ้กลุ่มนี้เห็นไหม เห็นข้อสังเกตไหม4กับ3แต่ยังพ่วงกันมาอยู่3 9เห็นไหม4กับ3ยังพ่วงเข้ามาติดกันอยู่ โดยสรุปแล้ว ลุงมาได้ตัวเลขตัวนี้1458เป็นกลุ่มเลขนะครับ1458เป็นกลุ่มเลข ก็ เราก็จะมาแบบอนุกรม ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแบบอนุกรมครับ คือ ต้องเข้าใจว่าไอ้2ตัวเนี่ย ตัวเลขมันก็จะน้อยลงกลุ่มมันก็จะเล็กลง นะครับ ลุงมาก็เลยเอามาลองอนุกรมดู อนุกรมดูก็คือ เห็นไหม98เว้น4งวดมันออก83เว้น2งวดมันออก88อันนี้ออกติดมาเลย98อันนี้เว้น2งวดมาออก38เว้น2งวดมาออก84เว้น5งวดตอนนี้มันเว้น5งวดแล้วมันว่างเว้นแล้ว น่าจะถึงเวลา8มาเนาะ ลงมาว่ามันเดินตามสถิตินะ อย่างกลุ่ม77 77เว้น9งวดมาออก57เว้น6งวดมาออก70เนี่ย เว้น2งวดมาออก97ตอนนี้มันเว้น1งวด โอกาสที่7มันก็น่าจะมาเพราะเป็นกลุ่มของมัน เป็นช่วงเวลาของมันใช่ไหม มันก็ช่วงเวลา2งวด1งวดหรืออาจจะมาเบิ้ลอย่างเงี้ยเบิ้ลติดงวด ดูตัวนี้2464เว้น8งวดก็มาออก4046แล้วออก844นี่มา3หนเลยนะ3งวดติดเลยนะมาเว้น6งวด เว้น6งวดเนี่ยโอกาส4มันก็ยังมี นะครับพอเว้น8เว้น6นะครับ4มันควรจะมานะครับ ก็ได้สถิติทีนี้ ลุงมาก็ยังมีข้อสังเกตอยู่อย่างก็คือ40เนี่ย40เว้น2งวดก็มาออก70เว้น4งวด0มันคงจะปักหลักไง นี่ฮะ2และก็4เป็นอนุกรมไงเพิ่มขึ้นในอัตราที่เท่ากันเป็น2เป็น4เป็น6เป็น8อย่างเงี้ย เนี่ย0โอกาสที่จะ4งวดแล้วมาก็ต้องปักหลัก0ถ้า0ปักหลักหน่วย โอกาสที่เราก็จะนำ ชุดนี้เราก็จะนำชุดนี้มา1451กับ8407เนี่ยเราเอา0ตัวเนี้ยไปปักหลักซะ ปักหลักหน่วยซะ นี่ครับเอา0ไปปักหลักหน่วยซะ เนี่ย ปักหลักหน่วยนะ ก็ อย่างที่00เนี่ยก็น่าสนใจ ซึ่งหลังจากที่เราปักหลักหน่วยแล้วเนี่ย แบบกลุ่มเลขกับอนุกรมที่ผมเอาลงมาเอามา สองสูตรใส่กันเนี่ยก็คือยืนหลักหน่วย0ที่เหลือก็จะเป็นปักหลัก10ไป สรุปแล้วลุงมาสรุปให้ก็ได้00 10 40 50 70 80นี่ครับแต่ให้มันเหลือน้อยชุดจริงๆ00ก็ยังลุงมาไม่อยากทิ้ง00เนี่ย นะแล้วก็มี40 80นี่ครับเป็น กลุ่มเลข จากเลิกล่างนะครับข้อมูล12เดือนล่าสุดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ